สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกิ๊ฟรถไถซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว รถอิแต๋นนะครับ ใส่เครื่องยนต์ 140 ตัวธรรมดานะครับ ไม่ได้มีสตาร์ทมือนะครับ เนื่องด้วย body ตัวรถเก่ามันแคบ ถ้าใส่มอเตอร์สตาร์ทจากโรงงานมาตรงนี้ มันจะติด กับตัว body ตรงนี้นะครับ เราจะต้องผ่า แต่นี้เราเลือกใช้วิธีโดยไม่ต้องผ่า ก็ซื้อเป็นเครื่องตัวธรรมดามานะครับ เป็น 140 พัทธรรมดา ไม่มีสตาร์ทมือนะครับ เดี๋ยวมาดู ทำยังไงถึงได้เป็นติดสตาร์ทมือนะครับ ซึ่งรถอิแต๋นนะครับ ของผมเนี่ย ผม ได้เปลี่ยนเกียร์ มานะ มันก็เลยจะมีตัวเฟืองเดินหมูแล้วก็หน้าแป้น เกียร์ตรงนี้มานะครับ เราก็เอา มอเตอร์สตาร์ทนะครับ มาใส่ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เผื่อท่านใดสนใจที่จะ เอาไปทำใส่กับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเดิมแต่ไม่อยากให้ พ่อกับแม่หมุนนะครับ ก็มันเหนื่อยเนาะบางที หมุนเครื่องนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย ครับ นี่นะครับ รีวิว ก็จะประมาณนี้ครับ ของผมใส่สายพาน2เส้นนะครับเหลือๆครับเครื่องมันเล็กไอตัวถังมันเล็กครับ ตัวถังบรรทุกแค่3 ตัน 2อันนี้ก็ถือว่าใส่เครื่องใหญ่นี่คือแบบเหลือเฟือนะครับ คือแบบเหลือมากๆเนี่ย นี่ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับ เพื่อท่านใดเป็นแนวทางเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับ คนเดียวด้วย นี่ยกวาล์วแล้ว ยกวาล์วได้แล้ว บิดกุญแจครับ ใช้ได้ครับ เราไปทำตามมันนะครับ